สี่นาฬิกานะครับ มา สวัสดีทุกคนนะครับ KruThan Farm บายครูธัญประถามครับ ฝน ฝนก็ลิ่นแหละครับพี่น้องครับ อ่าคุณแม่หนูนาคลอดแล้วนะครับโอ้แม่หนูดีครับ แม่หนูดีคลอด เพิ่งได้หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าก็ ก็น่าจะคลอดอีกนะ ท้องโตอยู่นะครับ แต่ว่าก็ทิ้งช่วงนานอยู่เหมือนกัน นะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันคลอดแบบธรรมชาติเนาะ เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตัวแรกได้ลูกตัวผู้นะครับ อันนี้เราไปซื้อแบบ ที่เขาท้องมาเนาะ นี่ครับ เป็นลูกผสมนะครับ ออกอะไรมาก็น่ารักหมดเลยเนี่ย อันนี้ตัวผู้ <laughs> ดื่มนมแล้วนะครับ สำหรับ แพะนะครับที่ออกใหม่เนาะที่คลอดใหม่นะครับ ยังไงก็ พยายาม ให้เขาได้ ได้กินนมเหลืองให้เร็วที่สุดนะครับ จะได้แข็งแรงเนาะนมเหลืองสำคัญนะครับ ก็จะมีทั้งคุณประโยชน์อะไรมากมายเลยนะครับ เป็นภูมิ อ่า เป็นภูมิคุ้มกันให้กับลูกได้ดีเลยนะครับ ดีกว่าวัคซีนอื่นๆนะครับ ก็คือนมเหลืองของแม่นั่นเองนะครับ ก็ คลอดเสร็จพอยืนได้แบบนี้ก็รีบจับให้ดูดนมทีนะครับ อันนี้ของคุณครูคุณครูจับให้กินนมแล้วนะครับ เห็นไหมกำลังเดินเลยนะครับ นี่เดินเก่งแล้วนะครับ ก็ภาวนาว่าจะให้ได้ สองตัวเนาะนี่จะท้องโตอยู่ครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็ ยุงเยอะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกตัวเผื่อมีตัวที่สองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <laughs> น่ารักครับ ข้อตอนกลางคืนอากาศเย็นๆสบายนะครับ โอเคครับ เป็นการจบสกอร์แล้วเนาะ <laughs> ได้หนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับ ได้คุณ ยกด้วยตัวผู้มาหนึ่งตัวนะครับ แต่แม่หนูดีเนาะหนูดีให้มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็โอเคครับ ให้กี่ตัวก็ดีนะครับ ให้กี่ตัวก็รักทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ได้ตัวผู้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็เพราะว่า เขาขับรกออกแล้วก็แสดงว่าหมดแล้วนะฮะโอ้โห เอาเอาเอา นะครับ เคลียร์ลูกแต่ละเทือนี่แห้งขนาดเลยนะครับลูก เคลียร์สีไงหัวโน่พอดี นะครับ ท้องโตก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าแปลว่าจะ สิหลายตัวด้วยพี่น้องนะครับ ก็หายมาแล้ว นะครับ ก็มันกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เนาะมันกะเกณฑ์ยังไม่ได้ครับสิทองใหญ่ทองน้อยสิได้สองโตแฝดสองแฝดสามนะครับ แต่ทีนี้ การเลี้ยงแพะนะครับ มันจะต้อง ตอนนี้คือเราไม่ได้ วางโปรแกรมอาหารเขาเนาะ เขาก็กินกระถินอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยผสมแบบธรรมชาติเนาะ เพราะเราก็อยากจะได้ เพิ่มขยายฝูง แล้วก็ไปซื้อแพะตามของชาวบ้านมานะครับ ตามคอกบ้านๆของเราเนาะ นะครับ ราคาก็ยังพอซื้ออยู่นะครับ ก็ พอตอนเราซื้อตอนนี้เราเราไปซื้อแพะท้องนะครับ ราคากับหมื่นอัพนะฮะ แพะราคายังดีอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะ ฝากถึงเกษตรกรเนาะที่ยัง ตัดสินใจอยู่นะครับ มันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แพะกินน้อยนะครับ กินน้อยให้ผลตอบแทนเราเร็ว นะครับ แล้วก็ เขาให้เขาคืนทุนเร็วด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้มันเป็นโควิดอยู่นะครับ ราคาก็ ถ้าเทียบกับราคาสัตว์อื่นคุณครูว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับ แพะยังราคาดีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นสัตว์ที่เราสามารถ กำหนดราคาเองได้นะครับ ไม่มีราคาตลาดมา มากาเกณฑ์เนาะเราอยู่ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวเมียนะฮะ โตขึ้นเป็นแม่พันธุ์อะไรเดี๋ยวคุณครูให้เจ้าข้างล่างนะครับ โอ้ยตายหัว เคาะหัวลูก นะครับ เราสามารถกำหนดราคาเองได้นะครับ ก็ไม่เหมือนหมูเนาะราคาหมูหรือราคาสุกรนะครับ ก็มีตลาดราคาตลาดนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ราคาตกนิดนึงนะครับ ก็กิโลละแค่บางฟาร์มก็โอ้บางที่ก็ บางพื้นที่ซื้อแค่ห้าสิบบาทเองนะครับต่อกิโล นะครับ แต่แพะเนี่ยก็กิโลละเก้าสิบบาทนะอย่างต่ำ นะครับ ถ้าเกิดราคาดีๆเราก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลนะครับ คุณครูว่าแพะยังเป็น ทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เรา ตลาดยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ ที่คุณครูชอบก็คือมันสามารถกำหนดราคาเองได้เหมือนต่างประเทศนะครับ อย่างวัวอย่างควายนะครับ ก็กำหนดราคาเองได้นะครับ ไม่มีราคาอะไรมารองรับนะครับ นอกจากว่าเป็นราคาของแพะขุนนะครับ ถ้าเป็นราคาสายพันธุ์เรากำหนดได้จากความสวยงามจากสายพันธุ์นะครับ ดังนั้นคุณครูถึงอยากแนะนำว่า ก็ลองมาหัน มาสนใจแพะแล้วก็เอาแพะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับหวังว่า ก็เคล็ดลับหรือว่าแนวคิดของคุณครูอาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตเด็กๆนะครับ คลอดแค่หนึ่งตัวนะครับ ก็เขาเป็นแพะลูกผสมนะครับ ก็ได้เท่านี้เราก็น่ารักนะก็โอเคแล้วครับ พอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับมาฉีดยานะครับ อาจจะให้ธาตุเหล็กนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็ส่วนแม่ก็อาจจะให้อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะลดไข้แก้ปวดนะครับ แล้วก็แก้อักเสบได้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะมียาอื่นๆมาเสริมหรือคุณครูจะมามาแบ่งปันนะครับ ว่าเอาอะไรมา ให้แม่หลังคลอด นะครับ เพิ่มน้ำนมแล้วก็บำรุงมดลูกให้นะครับ โอเคครับก็คงจะมาพบปะแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ KruThan Farm by ครูธัญประธรรมด้วยนะครับ คุณครูมีชื่อแล้วนะ ชื่อโจนัสนะครับเนี่ยน้องโจนัสนะครับ หน้าตาเหมือนลูกศิษย์คุณครูเลย น้องโจนัสนะครับ ตัวผู้นะครับ ก็ฝากโจนัสไปด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สีเหมือนแม่เลย <laughs> สวัสดีครับ